ในการศึกครั้งสุดท้ายระหว่างขงเบ้งกับสุมาอี้ ขงเบ้งกำลังจุดไฟเพื่อเผาพ่อลูกตระกูลสุมาให้สิ้นซาก แต่บังเอิญฝนชุดใหญ่ดันตกลงมาซะก่อนทำให้สุมาอี้รอดตายได้อย่างหวุดหวิด หลังจากนั้นสุมาอี้ก็วางแผนใหม่ด้วยการเก็บตัวไม่ออกนอกค่าย พร้อมกับสั่งทหารห้ามโต้ตอบขงเบ้งโดยเด็ดขาด ด้านขงเบ้งเองขณะนั้นเริ่มมีปัญหาเรื่องขาดเสบียงอาหารแล้ว ถ้าขืนมัวแต่รอสุมาอี้ออกมาต่อกรก็คงไม่ได้การ จึงคิดกลยุทธ์ยั่วโมโหขึ้นมา โดยให้ทหารไปยืนด่าหน้าค่ายของสุมาอี้ทุกวัน แต่ไม่เป็นผล เพราะสุมาอี้ทนได้ เวลาผ่านไปยิ่งนาน ถ้าขืนรอสุมาอี้ไปเรื่อยๆ เสบียงอาหารจะไม่เพียงพอต่อกองกำลังของทหารเป็นแน่แท้ เมื่อรู้ว่ามีแต่จะยิ่งเสียเปรียบ ขงเบ้งจึงงัดไม้เด็ด ให้ทหารทูตส่งของกำนัลไปให้สุมาอี้ เพื่อยั่วยุให้เกิดโทสะ ทันทีที่สุมาอี้เปิดดู เขาก็มีสีหน้าเรียบเฉยไม่รู้สึกอะไร แต่เหล่าแม่ทัพทหารที่เห็นต่างตกใจเป็นอย่างมาก เพราะของขวัญที่ส่งมานั้นคือเครื่องแต่งกายของผู้หญิง พร้อมกับจดหมายที่เขียนว่า หากท่านไม่กล้ารบก็จงแต่งชุดเครื่องแต่งกายสตรีที่ข้าส่งมาให้ แต่ถ้าท่านเป็นชายชาตินักรบ ก็จงส่งชุดนี้กลับมา และจัดทัพออกมาสู้รบกันบัดเดี๋ยวนี้ บรรดาแม่ทัพในกองของสุมาอี้ต่างก็โมโหเป็นอย่างมาก และบอกให้เจ้านายออกไปรบกับขงเบ้งให้รู้ดำรู้แดงไปเลยสุมาอี้นั้นนอกจากจะมีสติปัญญาเป็นเลิศแล้ว ก็ยังมีความอดทนอดกลั้นอย่างที่สุดอีกด้วย แม้เขาจะโมโหสักเพียงใด แต่ก็เก็บอาการอยู่ ว่าแล้วก็หยิบเครื่องแต่งกายผู้หญิงชุดนั้นขึ้นมาใส่โชว์ทูตที่นำของมาส่งให้ซะเลย จากเหตุการณ์นี้นี่เอง ส่งผลให้หลังจากนั้นไม่นาน กองทัพของขงเบ้งก็ต้องล่าถอยกลับไป ความไม่โกรธหรือความมีสติระงับความโกรธได้ ถือเป็นหนึ่งในธรรมะสำหรับผู้เป็นใหญ่ นั่นเพราะเมื่อเราโกรธมาก ย่อมขาดสติอาการยั้งคิดและการแก้ไขปัญหา ในสถานการณ์ที่เจอคู่ปรับที่มีความสามารถทัดเทียมกันแล้ว ใครที่คุมสติได้ดีกว่า ผู้นั้นย่อมเป็นผู้ชนะอย่างไม่ต้องสงสัย